สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับในช่อง พายแซ่บมากขวัญมือครับ
โอ้โห ทำไมยังไม่ได้เฮทำไมหอบเร็วจังเลยครับ
วิ่งมา
วันนี้วันที่อะไรครับวันนี้
วันที่ยี่สิบ
ที่อะไร
ที่สิบหก
มั่วแล้วมั่วแล้ว วันนี้วันที่สามกรกฎาคมค่ะโอ้ช้าๆหน่อยพี่เซม วันนี้เรามาแห่อยู่ที่บ้านบิงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกนะคะ นี่หลังจากที่เรา แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าอุดมพรใช่ไหมชื่อวัดป่าอุดมพรเนาะ บ้านบิงนะคะ โอ้โหดูพี่แซมครับ แต่งตัวจากวัดนะเราเอารถมาจอดไว้ที่วัดนะคะแล้วเราก็แต่งตัว แต่งตัวไปที่บ้านเจ้าภาพนะคะ โอ้โหวัวตะลึงความหล่อไม่รู้ตะลึงหนูแดงเด้อ โอ้โหแบนแบน ถ้าเจอวัวน่ะระวังนะนี่ ชุดแดงด้วยน่ะเห็นไหมไหนมาดูโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวกับพี่แซมก่อนเอา แดงพี่แซมกับแดงหมูแบนใครจะรอกันวันนี้ รอก่อนรอก่อน
ตอนเช้าทำไมไม่มีมีดเอ้พกใส่โรใส่มาเลยเนาะ
เออ ไม่มีมีดเลย
มีดยังทำไม่เสร็จ
อ่ะโชว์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 อ่ะระวัง แดงหมูแบนกับแดงพี่แซมใครหล่อกว่ากันเอายืด action ดีๆโอ้วัววัว <laughs> ดี อันนี้มากับหน้าลายๆนะคะแล้วก็ชุดแดงนะคะ วันนี้ควานสอนแบบแหวกแนวหน่อยวันนี้มาแบบโทนเขียว <laughs> อะไร โอ้ดูดูรอลุงเลนด้วยรอลุงเลนด้วย โน่นโอ้โหทองคำเดินมาแบบสง่างามมากเลยค่ะ
โอ้ ตะวันสองดวง
ตะวันสองดวงบ่ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นสองดวงเห็นไหมวันนี้แดดมันเปรี้ยงปร้างนี่
ใส่หมวกได้พี่ นานหอบบางนั้นก็ไปย่างอ่ะแม่ หอบมากินน่ะแม่
โอ้ พี่แซมบอกว่าหอบหอบอ้อยกินรอทองคำนะคะ ต้องรอเป็นเพื่อนทองคำด้วยนะคะ ทองคำ เพิ่งจะฝึกออกงานใหม่นะคะ ก็ได้ชุดได้ชุดพี่แซมใส่นะคะทั้งชุดเลย ทองคำกลัววัวไหมทองคำ
เอฟ
ดูดูทองคำเจอวัวจะเป็นยังไง
แม่ให้หมวกมันใหญ่แรงแหละ
โอ้โห ก็หมวกเพาะเนาะ อ้าวแบบแบบไม่ไม่เดินตะแคงตะแคงหัวมาก็ผ่านวัวมาได้แล้วนะคะ
งัวงัว
อ๋อทันพี่แซมแล้วโอ้โอ้ดูดู ดู ดูเก็บอ้อยยังไงก้มทั้งหัวเลยโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้มาแบบหล่อๆนะคะ
ครับวันนี้
นี่ไง วันนี้ได้ชุดผ้าคลุมหัวมาด้วยนะคะ
ได้ได้ของของเขาพิเศษครับ
นู่น ได้ได้ชุดพี่แซมค่ะวันนี้ก็เลยต้องเดินตามพี่แซมนะคะแบบหล่อๆ
อะไร ชุดที่แข็งครับชุดที่แข็งมากเลย
<laughs>
ถ้าเป็นพระก็รุ่นเก่าครับผม
อืมเพราะว่าผ่านผ่านงานมาหลายงานแล้ว ผ่านเกจิอาจารย์ชื่อดัง นั่งมา หลายงานแล้วนะคะทองคำก็เลย ได้ชุดพี่เซมนะคะออกงานโอ้โห ดูครับผู้นำทีมวันนี้ผู้จัดการ ก็คือ หนูแดงนะคะหนูแดง วันนี้หนูแดงสมชื่อนะคะ เพราะว่าแดงทั้งชุดเลย ฮะ เอาทำไมไม่เอาหมวกในรถหมวกรถก็มีตัว ฮะ อ๋อ โอ้ตอนนี้เราเดินไม่ทันแล้วนะคะ เดินไม่ทันพี่แซมกับทองคำแล้ว เพราะว่าเดินเร็วมากเลย นี่เราก็เก็บบรรยากาศ ให้ชมนะคะเจ้าภาพคือเตรียมการไว้ดีมากเลยนะคะ มีอาหารแบบว่าวางไว้ให้นะคะเป็นจุดเป็นจุดนะคะ โอ้หมู หมูมีถืออ่าต้นอ้อยไว้ด้วยนะคะ
พี่เซฟที่อะไร ที่ของคำที่รายงานคุณทางกับสาริกาไหม
โอ้ตรงนี้ก็กองเบ้อเร่ออีกแล้วค่ะดู
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราแวะเปิดอ่ะ
ใช่ น่าจะได้ห่อกลับบ้านนะคะดูเสบียงเสบียงที่ทางเจ้าภาพแบบว่าเตรียมไว้ให้นะคะดู นุ่น เอา เอาเหน็บเอาใครจะเหน็บได้เยอะกว่ากัน ทองคำก็สายเหน็บเหมือนกันนะคะดู
เดี๋ยวพอจะเอาอีกนิดนึง โอ้สู้เซฟได้หรอก
โอ้พี่แซมพี่แซมหอบเยอะเอาทองคำ
โอ้
หอบเยอะๆเหมือนพี่แซมว่ะ
เฮ้ยเน็ตเน็ต หอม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 
เอาหอบเป็นไหม
หอม หอม
เอาเอา ลุ้นนะครับทองคำหอบเอาก้มทั้งตัวเลยโอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
จับหัวหลุดแล้วปลอกงานหลุดแล้วเบน
<laughs>
เบนปลอกงานหลุดแล้ว
โอ้ยโอ้ยปอกงานหลุด
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้นี่เป็น
เราเขียวเดินรูปไปต่อย
เอาเบนเอาเบนล็อกแกให้ลุงเด้อ
เดี๋ยวก็
อืม
ก็ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราเก็บเอา
เดี๋ยวเราเก็บเอาดูค่ะ
ไอ้พ่อก็ไอ้กลอ
เดี๋ยวเปลี่ยนชีวิตไอ้มักเลย
โอเคให้เบบี้หุยต่อยต้นกลอย
เดี๋ยวพูดแล้วเก่งเบน จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
โอ้ยังจะเอาที่มือเบนอีกโอ้ยจะมือยังใจยาวที่มือ
โอ้โห
โบตำลังมาแล้ว
หอบไปแล้วค่ะ ใครบอดี้การ์ดทองคำ โอ้วันนี้หนูดาจะเป็นบอดี้การ์ดทองคำนะคะ โอ้ยมีไม้สอยมะม่วงด้วย
เย้พวกอะไรตั้งใจนั้น
<laughs> โอ้ หล่นหรือยัง เอาเอา
อะไร มึงเป็นไร
หมอหมาเห่าแล้วหมาเห่าแล้ว
ตาลน้ำตาล
เออ อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานกันเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้พี่แซมกับทองคำเราก็เดินมา ถึง อ่าหน้านี่ได้ไปหาแม่สาตรงนี้วะนี่แม่สาอยู่นี่
นี่ใครดิ
อันนี้เขาต่างหาก
อ๋อ
อืม นี่คือบ้านเจ้าภาพ
เราคืนแล้ว
อยู่ทางนี้นะคะ
รู้เป็นสารกากูอยู่
ที่ว่าการประเทศฮอนล้อมบล็อกไอ้สมบัติไอ้สมบูรณ์แบบมากที่สุด
ฮะ
ฮะ
นะ เออสมบูรณ์แบบมากที่สุดลูกชายเรียนมาน้องบัตร
พอกี้แม่เจียงสู้นะวะ
เออ การโบรีน เข้าถึงเครื่องการรอพัด
ตัวนี้แหละจ้ะนี่
เออละออมารอบ
เอาแล้วนะคะ
ออตีรอบได้ผมปรออตีรอบนะรอบูมนองอแซดมนองแต่ตรงไรละออมนอง
พี่แซมพี่แซม
เออแต่กีละอยูบัตร
อย่าไปเลยเนี้ย
<laughs> เอาไปไม่ได้หรอกเนียงเอ้ยเกียจเลี้ยง
องค์โปรบาทจะบานบุญให้แจ้งบานเป็นองค์ทรงเครื่องชายมือซัก
<laughs> มีการแบบว่าตาเอาเนียงไปด้วย
เออ
อาจจะไม่เอาไปก็พ่อเรียกตานี่แหละใช่ไหม
พอยืนประดับประดาบานเนาะก็คงจะไม่มีอะไรครั้ง
เออถ้าเรียกว่าพี่พี่เอาหนูไปด้วยนี่เขาจะพิจารณาหนูเรียกว่าตาเอาหนูไปด้วย นู้นสาริกาอยู่นู้นหรือเปล่า อันนี้ก็มาปะทะกับโอ้โหรถแห่ดาวเคียงเดือนนะคะ เอวะ มือนี้ฮ้อน โอ้โหเจอใครมาด้วยคะนี่พลายอะไรไม่รู้นะ โอ้ ฮะ พอได้ อ๋อหมู มาถึงก็ได้ข้าวเลย แม่สา
ก็
โดยอันอัน แอบแบบแอบพักกันด้วยบีบีเพราะ กำลังจะกิน
คุณไร เอ่อให้เครื่อง อะไรจากออสเรกบัตรกระเบตอนในจุดเป็นไร
แซมมาแล้ว
โอ้ฮะ
เป็นไรที่สุดยอดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวอะไรนะ วัสมานวัสมาน
ไหนที่
สาววัสมาน
สาวสมาน
เจ้าภาพก็เตรียมความพร้อมแล้ว
สาววัสมานมาด้วยนะคะวันนี้
รถแห่
แม่สาววันนี้แม่สาวมาใน
กำลังจะ
โอ้ทำไมหวานแท้หน้านี่
รถแห่เช้า
ฮะ ลุง
ชายลมเสกครับทีมงานของชายลมเสกที่ยังเดินทางมาไม่ถึง
ทำไมจัดสีหวานแหววจัง โอ้มาแบบสาวหวานนะวันนี้แม่สาเรา
วันนี้มาในลุคสาวหวานค่ะ
สาวหวานมากนะคะ
กับพี่น้องเนาะจะเป็นที่สุดจริงอยู่วัด
เออนั่นแหละมาจากไหนนั่น
พระเจ้าบาททานเลีย
บ้านนี้ โอ้
บาทช่วงนี้
สาวเยอะจริงๆนะคะวันนี้แม่สานะคะวันนี้แม่สามา
แม้ บ่ายสองบ่ายสามแล้วอากาศจะยังร้อนอยู่บาทเนาะกระเดาเลยบาท
หน้าหวานหวาน นี่
เลยพี่น้องต้องเตรียมชุดบาทเพราะว่าการแห่ไม่ใช่ว่าเราจะเดินย่องย่องเอาไม่มี
น่าจะเป็นครั้งแรกเลยค่ะได้เจอกับ อ่าพี่แซมเจอกับ คุณยายสานะคะ
มาเรียนเรื่อยๆไม่ต้องเคลื่อนไปเรื่อยๆเสียอากาศอาจจะร้อนด้วย
ได้ออกงานด้วยกัน โอ้ นี่ค่ะดู
ครับ
บอดี้การ์ดของเราอะไร
ของแม่เขาซื้อให้
อ๋อ
นะแต่รถพิกอัพรถกระบะก็ได้กันเตรียมไว้ แต่ว่าพี่น้อง
คร
เติมพัลัง
บ
เราที่ร่วม
มาถึงก็เติม
บอดี้การ์ดต้อง
ขบวนแห่
พลัง
เติมพลังใช่ไหมครับ อันนี้คุณเป็นบอดี้การ์ดเชือกไหนคะ
จะได้ดื่มน้ำนะครับใจเย็นๆบาทเลยจากน้ำเรา
โอ้เป็นบอดี้การ์ดทองคำแต่ว่า
ครับ เออกล้วยแห้งจุด
มากับแซมสัน
บาทจุดตึง
ลุง
บาทเนาะ
เห็นไหมวันนี้ลุงไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดทองคำนะวันนี้นะ
เราคงจะเป็นคนจะฟังตรอง เออ
เพราะว่าบอดี้การ์ดทองคำนี่แม่แม่ เอฟ ซี เขา อะไรนะ
แล้วแล้วได้แล้วนะ
<laughs> ยัง เพราะว่าเคยเคยแบบว่าเป็นบอดี้การ์ดทองคำแล้วได้พิเศษใช่ไหม
เออ
เออวันนี้ก็เลยจะมาเป็นบอดี้การ์ดทองคำ
วันนี้ วันนี้เนอเองเลยใช่ไหม
เสนอว่าเป็นบอดี้การ์ดทองคำ
มาถึงแล้วก็ยังไม่ให้เป็นบริการทองคำเลยเสนอว่าเป็นบริการแล้ว
ของมันแล้ว
โอ้โหดูครับ
ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะมาแบ่งลุงด้วยเด้อ
บริการเติมพลังอยู่
เติมพลังอยู่นะตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มันเป็นน้องเราหนึ่ง
เป็นยังไงครับ โอ้ได้แกงฟักทองเมนูโปรดเลยใช่ไหมครับ
กินครับ
อืมไหนไปดูทองคำนะครับ เป็นยังไง
เอาทองคำมาอยู่นะบริการ
เอาทองคำให้อยู่เออป้าเอ้ย โน่นบริการทองคำนะ
ดูบริการทองคำดีๆเด้อหิวข้าวร้องไห้เด้อ
<laughs>
เอาจัวเอาจะเปลี่ยนความใจเนาะ
อ่า <laughs> มีค่าตัวให้บริการไหมคุณป้า
เออสบายเลยจ้า เออสบายจัง
ทำยังไงดี เห็นไหมเสนอตัวว่าเป็นบริการทองคำเลยวันนี้
คนเนี้ย เออหน้าบ้านร้านเป็นไรตราเนาะเตรียมลังเอาจาบัตรเซเอาชาเตเอาจาเหมือนพาเนาะ
เออ
เออเตรียมความพร้อมที่บาท
โอ้เติมพลังก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
มีใจทองรามกันเมือง
ไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ
การเมืองบัญชาทาง จะไรขมูลทางบ้านสไตรซีทางบ้านสไตรซีทางนา
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
ทางเตรียมชุดโดยเอาเนียบานชวนเนียบาน
เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เราติดตามสี่แยกตามสามแยกเพื่ออุทิศส่วน